สวัสดีครับนักเรียนครับคลิปนี้ครูจะมาเฉลยใบกิจกรรมที่ แปดจุดหนึ่ง ข้อมูลนี้มีอะไรในข้อที่หนึ่งนะครับ ซึ่งข้อที่หนึ่งนะครับจะมีตัวย่ออยู่สามข้อด้วยกันนะครับก็เป็นข้อมูลไฟป่า ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับนักเรียนก็จะมีทักษะนะครับแล้วก็จะมีวิธีการนะครับในการหาค่าต่ำสุดสูงสุดของแต่ละปัจจัยที่ทำให้เกิดไฟป่าได้นะครับข้อ หนึ่งจุดสอง ก็จะเป็นการดูข้อมูลนะครับแผนภาพว่าแผนภาพตรงนี้บ่งบอกว่าช่วงเดือนไหนนะครับที่มีอุณหภูมิสูงกว่าช่วงเดือนอื่นๆ หนึ่งจุดสาม นะครับก็จะใช้ข้อมูลที่เราได้มาจากไฟล์ข้อมูลไฟป่านะครับแล้วก็จะหาว่าเดือนไหนนะครับที่มีฝนตกนะครับมากที่สุดนะครับก็ได้แผนภาพดังนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ตอบคำถามได้ถูกต้อง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนักเรียนก็ดาวน์โหลดไฟล์ลงมานะครับเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับข้อมูลไฟป่า จะได้ไฟล์ตัวชื่อว่า Forest Fire มานะครับก็เป็นข้อมูลไฟป่านักเรียนก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ได้อย่างนี้มานะครับส่วนนี้ก็จะเป็นหัวข้อของมันนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าตัวแปร x ตัวแปร y ค่าเดือนนะครับวันและตรงพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดไฟป่า นะครับ เราสังเกตว่าแต่ละปัจจัยนะครับจะมีข้อมูลเริ่มที่แถวที่สองนะครับลงมาเรื่อยๆนะครับเป็นข้อมูลของแต่ละปัจจัยก็จะลงมาจนถึงแถวที่ ห้าร้อยสิบแปดนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยแรกครับปัจจัยนี้เราก็จะทำการใส่สีให้ดูชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะพิมพ์ตรงนี้ว่าค่าต่ำสุดก็แล้วกันเนาะ นะครับค่าต่ำสุด อันที่สองก็เป็นค่าสูงสุดนะครับ ต่อไปการหาค่าต่ำสุดก่อนนะครับหาค่าต่ำสุดของปัจจัยแรกนะครับเราก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับ นะครับแล้วก็ใช้คำสั่งว่า min min นะครับวงเล็บเปิด นักเรียนเมื่อกี้เรารู้แล้วนะครับว่า ข้อมูลนะครับของปัจจัยตัวแรกครับเริ่มที่แถวที่สองใช่ไหมครับตรงนี้ก็อยู่คอลัมน์ที่ e ใช่ไหมครับนักเรียนก็ใส่ e ลงไปถ้าใส่สองนะครับ อี สอง ก็หมายถึงว่าอยู่คอลัมน์ e แถวที่สองนั่นเองนะครับ ต่อไปก็ใส่โคลอนนะครับก็คือถึงนะครับถึงแล้วก็เป็น e ห้าร้อยสิบแปดนั่นเอง อ่านะครับสังเกตเมื่อว่าเราพิมพ์อย่างนี้นะครับจะเกิดการครอบนะครับหรือว่าการเลือกข้อมูลให้เรานะครับตั้งแต่ อี สอง ถึง อี ห้าร้อยสิบแปด นะครับ Enter ลงไปครับ ก็จะได้คำตอบแล้วครับจะได้คำตอบแล้วว่าเป็น ค่าต่ำสุดนะครับของข้อมูลที่เรา เอาข้อมูลมาจัดเรียงกันนะครับที่เราค้นหากัน ต่อไปก็จะเป็นค่าสูงสุดนะครับก็เท่ากับแล้วก็ max นะครับ max max วงเล็บเปิดนะครับ ช่วงข้อมูลก็เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น อี สอง นะครับถึง อี ห้าร้อยสิบแปด นะครับและ enter เห็นไหมครับเราก็จะได้ข้อมูลค่าต่ำสุดสูงสุดของปัจจัยแรกมาแล้วนะครับต่อไปข้อมูลปัจจัยอื่นๆจะทำอย่างไรล่ะครับ เราก็ทำการคลุมสองตัวนี้นะครับแล้วเราก็ทำการคัดลอกสูตรนะครับตรงนี้ครับลากไปครับ นี่ครับนักเรียนนักเรียนก็จะได้ ค่าต่ำสุดสูงสุดของแต่ละปัจจัยนะครับแต่สังเกตว่าตรงนี้เราไม่ยังไม่สามารถนำไปกรอกข้อมูลได้นะครับเพราะว่านักเรียนสังเกตเนาะจะมี บางตัวก็จะเป็นทศนิยมหนึ่งหลักบางคนบางตัวก็เป็นสองหลักเราก็ทำให้เหมือนกันนะครับเป็นทศนิยมสองหลักกันแล้วกันเนาะนะครับ อย่างนี้ครับแล้วนักเรียนก็เอาตรงนี้ไปตอบนะครับค่าต่ำสุดสูงสุดในข้อที่หนึ่ง นะครับประมาณนี้ นะครับเอามาตอบตรงนี้นะครับตอบตรงนี้ ครูก็จะลองให้ดูนะครับครู copy ไปเลยนะครับ Ctrl C นะครับเสร็จแล้วก็มาที่เอกสารเราแล้วก็เอาไปวางครับ อ่า นี่ครับ เสร็จแล้วแล้วก็ปรับข้อความนะครับให้สวยงามนะครับเนาะให้สวยงามเห็นไหมครับ อันนี้ก็สามารถทำข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ได้นะครับต่อไปนะครับข้อ หนึ่งจุดสอง อุณหภูมิในช่วงใดนะครับสูงกว่าช่วงอื่นๆและบันทึกภาพ ที่แสดงให้เห็นผลลัพธ์นะครับก็คือเราจะตอบตรงนี้ได้ก็ต้องมีทำภาพมาก่อนนะครับแล้วเราก็เอาข้อมูลจากภาพนี่แหละนะครับมาตอบนะครับจะทำยังไงล่ะครับอ่าเราก็ทำตรงนี้ครับ <coughs> อ่าตรงนี้นะอ่าตอนนี้เราจะทำอย่างไรให้ได้เห็นว่าแต่ละเดือนนะครับครูก็จะมาสร้างเดือนนี้เลยนะครับครูใช้แถวที่ห้านะครับ อ่าครูจะสร้างเดือนมกราคมมาก่อนนะครับมกราคม enter นะครับ แล้วคลิกที่มกราคมหนึ่งครั้งแล้วทำการคัดลอกสูตรลงมาครับจนถึงเดือนธันวาคม ต่อไปครูจะเว้นไว้ ช่องหนึ่งนะครับแล้วมาอีกช่องหนึ่งให้มันตรงกับมกราคมนะครับครูจะพิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นเดือนย่อภาษาอังกฤษนะครับ January และทำการคัดลอกสูตรเหมือนเดิมนะครับ อืม นะครับ ต่อไปเราจะใช้สูตรอย่างนี้ครับ หาค่าเฉลี่ยนะครับของของอุณหภูมิคือช่องนี้ใช่ไหมครับช่อง I ใช่ไหมครับครูก็จะใส่เท่ากับไปนะครับเท่ากับแล้วก็ ใช้ค่าเฉลี่ยโดย average if นะครับใช้ if ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปครับอ่า ต่อไปสิ่งที่ต้องอยู่ในวงเล็บเปิดปิดของ average if นะครับจะมีสามตัวนะครับก็คือ range คือช่วงของข้อมูล ที่เราจะมาตรวจสอบนะครับแล้วก็เป็นข้อความที่เราจะตรวจสอบแล้วก็เป็นช่วงข้อมูลที่เราจะมาทำหาหาค่าเฉลี่ย นะครับ ช่วงข้อมูลเราจะเป็นชั่วโมงของเดือนนะครับเดือนเราจะอยู่ในช่องของ C ใช่ไหมครับ C ครับนักเรียนก็ใส่ C ลงไป ซี สอง นะครับถึง ซี ห้าร้อยสิบแปด ก็จากเดิมนะครับ จากข้อมูลเดิมเราที่เป็นว่าข้อมูลทุกอย่างเริ่มที่แถวที่สองนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็อยู่ที่แถวที่ห้าร้อยสิบแปดนั่นเอง แล้วก็คอมมานะครับ แล้วครูก็จะเอาตัว ตัวเช็คก็คือตัว P นะครับ P แถวที่ห้านะครับ P แถวที่ห้าก็คือเรื่องของตัวอักษรย่อของภาษาอังกฤษที่ว่าเป็นเจนนะครับ เดือนของเดือนใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเจนนะครับ เสร็จแล้วครูคอมมาครับ ต่อไปก็เป็นช่วงข้อมูลครับที่จะมาหาค่าเฉลี่ยนะครับ หาค่าเฉลี่ย ครูก็จะ เอาข้อมูลจากคอลัมน์ I เองนะครับเนาะของอุณหภูมินะครับ ครูก็จะเป็น ไอ สอง นะครับ ถึง ไอ ห้าร้อยสิบแปด นะครับ และ Enter เห็นไหมครับ เราก็ได้ค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิมาแล้วของเดือนมกราคม และกุมภาพันธ์ทำไงครับ เดี๋ยวเราทำการคัดลอกสูตรลงมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับ ยังทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ยังไงครับ เพราะว่าถ้าการคัดลอกสูตรมานะครับ ค่าของเลขสองตัวนี้ครับ แถวที่สองก็จะเปลี่ยนเป็นสามทันทีเลยนะครับ เราจะต้อง fix เลขสองก่อนนะครับ fix แถวที่สองก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มา fix ของ นะครับห้าร้อยสิบแปดด้วยนะครับ แล้วก็มาตรงที่ i นะครับ เป็นเลขสองตรงนี้ก็ fix เลขสองด้วย แล้วก็ห้าร้อยสิบแปดก็ fix ไปด้วยครับ การใส่ dollar sign ตรงนี้หมายถึงว่าอ่านะครับคอลัมน์ C นะครับแถวที่สองนะครับมันก็จะไม่เปลี่ยนเลย มันก็เป็นแถวที่สองตลอดเวลา แล้วก็คอลัมน์ C นะครับแล้วก็แถวที่ห้าร้อยสิบแปดนะครับก็จะไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ Enter ไปครับ เสร็จแล้วทำการคัดลอกสูตรลงมาครับนี่ครับ เราก็จะได้แนวนี้ สังเกตนักเรียนนะครับ แถวนี้นะครับก็จะเป็นค่า ซี สอง ซี ห้าร้อยสิบแปด ใช่ไหมครับ ไอ สอง ไอ ห้าร้อยสิบแปด นะครับ แถวที่สองบ้างครับก็เป็น ซี สอง ซี ห้าร้อยสิบแปด ไอ สอง ไอ ห้าร้อยสิบแปด นะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคืออะไรครับ สิ่งที่เปลี่ยนคือตรงนี้คือ พี ห้า นะครับ พี ห้า อันที่สองก็จะเป็นอะไรครับ พี หก เห็นไหมครับ อันที่สามก็จะเป็น พี เจ็ด อ่านะครับ P แต่ละตัวก็คือตรวจสอบว่าในช่วงของอ่า C นะครับคอลัมน์ C เนี่ยที่ตรงกับ Jan นะครับอ่า Jan เนี่ยมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ รวมถึงตรงนี้ครับอ่า ซี สอง ถึง ซี ห้าร้อยสิบแปด นะครับที่ตรงกับอ่า เอฟ อี บี ตัวย่อของเดือนนะครับภาษาอังกฤษอ่ามีค่าเอาค่าเฉลี่ยของอ่า อ่าคอลัมน์ I นะครับมีค่าเฉลี่ยรวมกันเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ แล้วทำการนะครับทำการปรับข้อมูลนะครับ ปรับข้อมูลให้ทศนิยมเท่ากันครับ คลุมข้อมูลครับ มาที่แถบ Home แล้วนักเรียนก็มาที่ตัว เพิ่มลดตัวแปรเพิ่มลดทศนิยมนะครับ เมื่อเราทำเป็นสองทศนิยมสองหลักเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการคลุมเดือนมกราคมกับข้อมูลตรงนี้นะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็มาที่ insert นะครับแท็บ insert เสร็จแล้วนักเรียนก็มาที่แผนภูมิภาพนะครับแบบแท่ง แล้วนักเรียนก็คลิกตรงอันแรกเลยนะครับ มันก็จะได้ข้อมูลมาอย่างนี้ครับ จะเห็นเลยว่าเดือนมิถุนาถึงสิงหาคมนะครับ มันสูงกว่าเดือนอื่น ต่อไปเราก็เสริมนะครับให้เห็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก เราเพิ่ม data label ไปนะครับ แล้วก็ data table ไป เห็นนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำการเปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็นว่าอุณหภูมิหรือว่า temp ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะ T R T E M P นะครับอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกขวา Copy นะครับ เสร็จแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ โดยการวางนี้นักเรียนอย่าลืมนะครับ ครูจะวางให้ดูตัวอย่างนะครับอ่าเราก็คลิกขวา Copy ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็มาวางในเอกสารเรานะครับ วางเอกสารเราอ่านักเรียนอย่าลืมว่าวางแบบภาพด้วยนะครับทำเป็นแบบภาพ picture นะครับอ่าแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะเอาดูจากแผนภาพนี้แล้วก็มาตอบตรงนี้ครับ ว่าช่วงเดือนไหนที่มีอุณหภูมิสูงกว่าช่วงเดือนอื่นๆนะครับอ่าต่อมาครับข้อ หนึ่งจุดสาม นะครับ เดือนไหนฝนตกมากที่สุดนะครับ เราก็ใช้ตัวเดิมสูตรเดิมนะครับ สูตรเดิมตัวนี้นะครับคำว่าฝนก็คือช่องของ L ใช่ไหมครับ ของ rain นะครับ rain นะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ครับเข้าตรงนี้ เปลี่ยนจากค่า I นะครับ มาเป็นค่า L ครับผมอ่า L นะครับ นี่ก็เปลี่ยนเป็น L นี่ครับ Enter ครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำการคลิกแล้วก็คัดลอกสูตรลงมาครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าเราก็จะได้แผนภาพใหม่อีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องของอฝนใช่ไหมครับ ของฝน rain นะครับ rain เข้าไป เห็นไหมครับแล้วก็คลิกขวา Copy ไปแล้วก็มาวางในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอบได้เลยว่าเดือนที่มีปริมาณน้ำฝนบริเวณข้างเคียงมากที่สุดนะครับ ก็คือเดือนสิงหาคม อันนี้เราก็ตอบนะครับทางวิทยาการข้อมูล โดยเราจะมีแผนภาพมีข้อมูลนะครับ เป็นหลักฐานว่าเราตอบโดยใช้ข้อมูลเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ใช่ว่าเราเดาตอบนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ